บั้งไฟสุ่มหนึ่งเดียวนะครับหนึ่งเดียวของประเทศนะครับนาทีระทึกใจกำลังจะเกิดครับพี่น้องพร้อมแล้วเฮลงนับ
สาม สองหนึ่งไป
ไป โอ้ สวัสดีครับผมบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับผมมื้อนี้สิมาเฮ็ดคอนเทนต์แปลกๆครับผมเฮ็ดบั้งไฟแปลกๆเป็นบั้งไฟสุ่มว่าซั่นนี่สิเอาบั้งไฟท่อนิ้วมาใส่นี่จุดขึ้นไปตามเสาเนี่ยเฮ็ดคล้ายๆบั้งไฟจรวดเพิ่นว่าอันนี้เป็นความคิดของไอ้ลงอีสานมักม่วน <laughs> อันนี้เพิ่นออกหัวคิดเออก็เลยไปซื้อซุ่มมาบาดนี้เออก็ให้เพิ่นดัดแปลงเอาออกเป็นคันให้มันห่างแหน่จักหน่อยเพื่อที่จะให้มันเบาเก่าย่านมันพาขึ้นไปบ่ได้นะครับมันสิเป็นแนวใดบ่นี่ <laughs> อันนี้บั้งไฟท่อนิ้วนะครับผมขนาดตัวนี้น่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมได้มาจากค่ายบั้งไฟน้องเบลยิ้มหวานนะครับผมแล้วก็เพิ่นให้บั้งไฟโบกมาจุดนำอันนี้นี่ครับผมจะจุดให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมจากค่ายน้องเบลยิ้มหวานนะครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อไปได้นะครับเพิ่นเฮ็ดบั้งไฟโบกบั้งไฟหกหุนบั้งไฟท่อนิ้วแล้วก็ท่อสองขายนะครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่นี่ครับข้อมูลตามด้านล่างนี่ได้ครับเด้อเดี๋ยวผมจะจุดให้พี่น้องเบิ่งว่าแต่ว่าไอ้บั้งไฟสุ่มนี่มันจะเป็นจังไดดอกบ่เคยมีคนเฮ็ดจักเทื่อ <laughs> อันนี้ไอเดียของไอ้ลง <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดนำกันเลยบาดนี้ว่าสิเฮ็ดจังไดแน่นะครับ
You the light, you the night, you the color of my blood. You the fear, you the pain, you the only thing I wanna touch. Never knew that I could mean so much, so much. You the fear, I don't care, 'cause I never been so high. Follow me to the dark, let me take you past your satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, love, love, love me like you do. Love me like you do, love, love, love me like you do. Touch me like you do, touch, touch, touch me like you do. What are you waiting for? So love me like you do, love, love, love me like you do. Love me like you do, love, love, love me like you do.
เอาครับพี่น้องตอนนี้กะได้เฮ็ดแล้วแล้วครับผมบั้งไฟสุ่มว่าซั่นนี่ <laughs> นี่ <laughs> มันสิพาขึ้นได้บ่นอนี่น่าจะเป็นเจ้าแรกนะครับอันนี้ไอ้ลงอีสานมักม่วนเพิ่นออกไอเดียเพิ่นคิดคือจักสิเป็นจังได <laughs> จังไดจะไปเบิ่งนำกันเฮาจะเดินทางไปด้วยฟาดแปดที่เก่าครับผมไปพ้อกันอยู่ทงเลยครับผมไป ครับตอนนี้ก็ได้ฮอดมองที่จะจุดแล้วครับผมเดี๋ยวเตรียมของลงไปไปเฮ็ดฐานเฮ็ดหยังอันดับแรกจะจุดบั้งไฟโบกก่อนนะครับผมบั้งไฟโบกของสร้างอาร์ตของเบลยิ้มหวานเพิ่นฝากมาจูดให้เบิ่งนะครับผมแต่ว่าจะแนมเห็นบ่ดอกเพราะว่าบ่มีกล่องไม่หยังนะครับลงไปเลยเตรียมจัดอุปกรณ์เฮา นี่อันนี้นะครับบั้งไฟสุ่มจะเฮ็ดจังซี่ จะตอกหลักข้างล่างแน่นๆแล้วก็สิมันไต่ไปนำอันนี้จังซี่ เบิ่งว่าสิเป็นจังได <laughs> อันดับแรกเดี๋ยวไปเบิ่งไฟโบกก่อนแย่ต่อเลยบาดนี้ เออ ไฟโบก แย่ต่อเลย ว่าสิเป็นจังไดอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะจุดเมื่อวานแต่ว่าบ่ได้จุดโอ้จะเป็นจังไดดอกอ่ะมาเบิ่งเลยไฟโบกให้ลองจุดเดี๋ยวนับให้เอ้าสาม สอง หนึ่งไป สาม สอง หนึ่งไป สาม สอง หนึ่งไป ไปแล้วโอ้ที่นี่เลยพี่น้องบาดนี้ขึ้นสูงแฮงโอ้ ควน โอ้ยสวกสวกสวกไปอีกอยู่บน ปาด บน ไปอีกบนไปอีกนั่นน่ะ ตัดบ่เห็นบ่ แล้วจ้อยเสียนกันขึ้นสูงป่ะนั่น สูงแห้งเบิดสิทธิ์แนมแล้วพี่น้องเอ้ยสูงโพด ไปสายตาดีดอก สามร้อยสี่ร้อยพุ่นแล้วคะแนวนี่ สูงอีหลีอีหลอ อ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลามาเบิ่งบั้งไฟสุ่มเลยบาดนี่พี่น้องบั้งไฟที่เด็ดของเฮาอันนี้มาตั้งฐานสุ่มบาดนี่ จังไปเดี๋ยวไปเฮ็ดอุปกรณ์กันเลยบาดนี้ สุดยอด เอาอีกเดี๋ยวจักสองปอกนะ ว้าแถมอีกอันนี้จะจุดด้วยรีโมทคือเก่านะครับอันนี้ต่อไปเลยแม่นบ่ อ่ะเนี่ยต่อเนี่ยยังให้เรียบร้อยนะครับบั้งไฟสุ่มน่าจะเป็นบั้งแรกของประเทศ <laughs> สิเป็นจังไดนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังเช็คความเรียบร้อยอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ลองเพิ่นเป็นผู้จูดเองนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ออกไอเดียเดี๋ยวให้เพิ่นกดรีโมทเองนะครับเพิ่นลองอยู่ว่าสิขึ้นบ่นั่นนะมั่นใจบ่ว่าสิไปรอเรื่อยนะว่าแต่มันพาไปเลยเอาเดี๋ยวสิจูดเอาเดี๋ยวให้ลองเป็นผู้จูดนะครับบังนี่ไปเบิ่งน้ำกันพุ่นไปเบิ่งทั้งทั้งรถพุ่นระยะจากพุ่นมานี่ก็น่าจะประมาณห้าสิบเมตรนะครับผมเบิ่งไกลๆเพื่อมันดิ้นเพื่อมันมาหาเจ้าของอันตรายบั้งไฟสุ่มหนึ่งเดียวนะครับหนึ่งเดียวของประเทศนะครับพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วบั้งไฟสุ่มนะครับนาทีระทึกใจกำลังจะเกิดครับพี่น้องใส่ทานเลยโอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาให้ลองเป็นผู้จุดเป็นผู้นับจุดเลยพร้อมแล้วให้ลองนับ
สาม สองหนึ่งไป
ไป
ไป
ไป โอ้ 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 โอ้สวยโอ้ โอ้ โอ้
โอ้ย
ใหม่เลยพี่น้องโอ้ซุ่มใหม่เลย เดี๋ยวไปเบิ่งสากน้ำกันโอ้ ใหม่ซุ่มเบิดเลยพี่น้องว่าจะไปขังไก่อยู่โอ้ พุ่นเบิ่งสากมันโอ้ ใหม่เบิดเลยซุ่มใหม่ๆซ้ำนะโอ้ สุดยอดแห้งเป็นบั้งแรกน่าจะบ่ทันได้มีผู้ใดเฮ็ดนะครับเป็นบั้งแรกของประเทศไทย <laughs> สุดยอดนะครับถ้าผู้ใดอยากให้เฮ็ดคลิปอีหยังอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้แนะนำได้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อความสนุกสนานม่วนๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ โอ้สุดยอดสุดยอด
ตื่นติดกูลงมาเลย
โอ้ตื่นเต้นเลยมันแบบมันบ่เคยเห็นมัน แม่นมันมันมัน
อันนั้นเลย
ห่อนบ่ตายจ้ะ
บอกว่าเอฟซี ต้องบอกให้เฮ็ด บางไงกูเก่าอยู่ ขนาดคอยคอยยังว่าต้องเฮ็ดไง
ขนาดบางนี้ยังเฉียวแล่นเข้าหา
แม่นมันไม่มองจูดดิ
พูดพูดอยู่ไสลูก
ฮะ
พูดมันเลย บรรดาผมไปบนนอน
อีหยัง
ไก่ข้างข้างบนนอน
อีหยัง
หน้ามือจูดเดิน
ราศี ราศี แห้งๆแต่ว่ามันก็น่าเขาเจ้าคือว่า
เขาพร้อมด้วยผู้น่ะ มันเอาเลย
มัน
เขาพร้อมนะ
สุดยอดเลยวะสุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวว่าจะเก็บของ เส้นอยู่เด้อ
ตกกันมายังสิหัวหน้าใหม่ จังดีนะ